<coughs> สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับเพื่อนๆ โอ้ ดูกราฟแรกๆเลยก่อน เห็นกราฟแล้วแบบน่าสนใจสุดๆ แถมมีออกรัวๆเลยนะครับ เป็นธุรกิจขาขึ้นในช่วงนี้เลยนะครับ น่าสนใจมากๆ เรามาดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon สร้างให้คุณมีเงินล้านเงินแสนได้ เพียงแต่ตั้งใจวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword นะครับ และทำตามที่เราแนะนำนะครับ แนะนำหลักการหาสินค้าขายดีหา keyword และตั้งใจลงให้ได้สัก สองร้อย ชิ้นครับ ดูตัวอย่างเพื่อนๆครับ คนนี้นะครับใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะครับที่สอนลง สองร้อย ชิ้นยอดขายประมาณ สองแสนสี่หมื่น แต่ สองแสนสี่หมื่น นี้ภายใน สอง เดือนนะ เขาเก็บประวัติ หกสิบ วันนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เดือนล่าสุดเนี่ยกำไรสูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ใช้เวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้นครับ อืม ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาสมัครงสมัครงาน แล้วยังโตขึ้นเรื่อยๆ สนใจเรียน eBay ติดต่อ oatonline dot com ได้เลยนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์เราจะมีรายละเอียดต่างๆ ไปดูได้นะครับ ที่นี่เราเน้นเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีครับ จะมีลิงก์ต่างๆ แชร์สินค้าบวกกับเทคนิคของเรา เพื่อนๆจะเจอไอเดียสินค้าทั้งไทยทั้งเทศที่ขายดีมากๆ แล้วมาต่อยอดนะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับ นี่ดูภาพเลย ตามนี้เลยครับ แต่เป็นแนวนะฮะ มีแนว keyword ด้วย แต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ยอดขายล่าสุดขายไปได้ประมาณ สองร้อย โซนะครับชั่วโมงหนึ่งมีคนเข้ามาดูถึง สาม คนเลย แถมขายได้ตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ราคาดีมากนะครับ แล้วเขาดูประวัติครับ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เห็นไหม โดยเฉลี่ยออกได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่ายอดขายไปได้เรื่อยๆ ดีมากเลยนะครับ และธุรกิจนี้นะครับ ยอดเดือนล่าสุดนะครับ ไม่ใช่ สอง เดือนล่าสุดใน eBay นะครับ ประมาณ สอง เดือน ขายได้ถึง เจ็ดพัน ชุดนะครับแต่ว่าไม่ใช่สินค้าตัวนี้ตัวเดียวนะ แต่เป็นแนวนี้นะฮะ แนว keyword ตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วเรามาดูครับความเป็นไปได้ครับใน Google Keyword Planner นะครับ วิเคราะห์ธุรกิจกราฟค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ แถมช่วงโควิดครับ ชนะโควิด หลายๆคนชอบถามไง ธุรกิจอะไร ฉันขายอะไรดี แต่ถ้าเกิดคุณมีเครื่องมือ Keyword Planner ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ถ้าหากเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ เรามีให้ใช้งานนะครับ คุณจะรู้เลยว่าสินค้าตัวไหนที่ตลาดต่างประเทศ หรือจริงๆในประเทศไทยคุณจะไปวิเคราะห์ก็ได้นะครับ คุณจะหาเจอครับ คุณจะหาเจอรู้เลยว่า อ๋อ ไอ้นี่คนต้องการ แต่ว่ามันขึ้นจุดสูงมันต้องมีลงนะฮะ แต่จุดลงเนี่ยถ้าคุณดูดีๆนะครับ ก็ยังสูงกว่าปกติอยู่เลยฮะ ล่าสุดที่โตขึ้นมานะครับ ในช่วงพีคสูงสุดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีคนเสิร์ชหาถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถือว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขาขึ้นที่น่าสนใจ แต่ใครบอกขาลง คือมันลงจริงแต่ถ้าดูแล้วมันก็ยังสูงกว่าปกตินะ เพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ประมาณพฤษภาเมษานี่มันพุ่งปี๊ดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆ ตั้งใจลงภายในสามเดือนนะครับ ดูอย่างพี่สอนเนี่ยคุณดู นี่คือช็อตแรกที่แกส่งมา สอง เดือนแรก สองแสน นะครับ แล้วก็ช็อตล่าสุดนะครับ แกก็ยังลงของเพิ่มยอดขายแกโตเป็น สองแสนสี่ ในช่วง สอง เดือนนะ ถ้าตีเป็น หนึ่ง เดือนก็เดือนละแสนสองโตขึ้น ถ้าตีเป็นกำไรก็เฉลี่ยตกเดือนล่าสุดเนี่ยสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แกทำ eBay ภายใน สาม เดือนเท่านั้นนะครับ ยอดรายได้กำไรนะครับ เดือนล่าสุดคือ สองหมื่นเจ็ดพัน บางคนสตาร์ทเงินเดือนนะเรียนปริญญาตรีกว่าจะเรียนจบกี่ปีคิดดูนะ สี่ ปี สตาร์ทเงินเดือน หมื่นห้าพัน แต่จริงๆ ไอ้ หมื่นห้าพัน นั่นคือในฝันนะ โดยทั่วไปคุณว่าถึงไหมล่ะ แต่เนี่ยใช้เวลาเพียง สาม เดือน แล้วถามว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน คุณต้องทำงานอีกกี่ปี คุณจะขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ eBay ครับ เพียงแค่คุณขยัน อย่างพี่สอนเนี่ยขยันอย่างถูกหลักการหาของขายดีหา keyword วิเคราะห์ keyword กำไรโตขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน นี่แกหักเบ็ดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ กำไรแกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนทำได้ ขอเฉลยได้นะครับ ที่โค้ด จี สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ดี หนึ่ง นะครับ เพียงแต่คุณต้องตั้งใจและไปให้มันถูกทางนะครับ ส่วนใครสนใจเรียนกับเราเรียนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพนะครับ สนใจติดต่อดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ คิว อาร์ Code ด้านซ้ายนะครับ เห็นในคลิปไหมครับ คิว อาร์ Code ด้านซ้าย ถ้าเกิดสนใจสมัครเรียน ไลน์ แอดครับ ไลน์ Official ทักมาได้ คิว อาร์ Code ตัวที่สอง จะเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับ ไว้ support มีคลิปต่างๆของ oatonline นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสแกนเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้นะครับ รับข่าวสารฟรีจาก oatonline นะครับ อ่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ จะคุยกับเราทาง ไลน์ ก็แอดเพิ่มเพื่อน แอด oatonline เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ เช้านี้มาอัปเดตเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่ามีเพื่อนๆติดตามเรากี่คนแล้วนะครับ เมื่อวาน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่าน ผมว่าวันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรอก ยังเช้าอยู่เลยนะครับ โอ้โห แปดสิบสี่ เป็น แปดสิบเจ็ด ครับ เพิ่มขึ้นมา สาม ท่านตกใจมากมาย ขอบคุณมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ใหม่ๆที่ติดตามและคนเก่าๆที่ยังติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ